สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาให้ คือว่าชีวิตคนเราก็จริงนะครับ เวลาอยู่บ้าน บ้านก็อับโชค เอ่อตัวเราก็รู้สึกว่ามันมีเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี มีไหมครับ วันล้างซวยประจำปี มีครับ ในหนึ่งปีจะมีวันเดียว ถ้ามันเป็นวันที่ก่อนที่จะถึงวันตรุษจีน เขาเรียกว่าวันพัวกู่หลิบซิง เปิดโอกาสให้เราล้างบ้านอบบ้าน ก็ถือว่าเป็นวันล้างซวยใหญ่ ท่านที่ประสบปัญหานะครับ ไม่อยากจะเสียเงินดูฮวงจุ้ยหลายหมื่น ลองมาทำตัวนี้ดู ในในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ วันที่ สิบ กุมภา นะจำเอาไว้เลยนะครับ วันที่ สิบ กุมภา เราเริ่มต้นทำความสะอาดบ้านก่อน บ้านสิ่งที่ควรทำความสะอาดมากที่สุดคือปาก คือประตูบ้านทั้งหมดล้างนะครับ เช็ดถูหรือทาสีประตูเหล็กใหม่หมดเลย อ่าหนึ่งเลยนะ สอง หน้าต่างทุกบานเช็ดทำความสะอาดเหมือนกัน คุณจะใช้ผ้ายันหรือใช้ผ้าศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่คุณก็ทำ เพราะคลิปผมมีบอกอยู่บ่อย นะหนึ่งประตู สอง หน้าต่าง สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป จะเป็นฐานพระ ห้องพระ หิ้งพระ อันนี้สำคัญ ทำความสะอาด หน้าบ้าน ล้างหน้าบ้านด้วยน้ำห้าถัง ในถังใส่ใบเสียงเช่า หรือใบทับทิม เฮงไร้ซวยขือก่อน นี่คือพิธีล้างบ้านทำความสะอาดในวันที่สิบ เมื่อล้างบ้านเสร็จแล้วทำบ้านให้เป็นมงคล คืออบบ้าน อันนี้คุณไม่ได้ยินที่ไหน คุณจะมีแต่ผมเนี่ยพูดกันทุกปี เราล้างเสร็จจ้ะเราก็ทำความอบบ้าน ด้วยใช้นะ หนึ่ง กระถางธูป หรือเป็นแก้วห้ากระถาง กระถางนั้น ใช้ ธูปจุด เป็นห้ากำใหญ่ๆ มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอ่า เราจะใช้ วางหน้าบ้าน หลังบ้าน ซ้ายมือ ขวามือ และตรงกลางภายในบ้าน หลังจากเราบ้านล้างบ้านทำความสะอาดแล้ว เราใช้ ธูปที่มีกลิ่นหอมจริงๆ จะเป็นธูปไม้จันทร์ยิ่งดี ทำยังไงจุดธูปเป็นกรรม แล้วก็ปักตรงกลางปักหน้าหลังซ้ายขวาแล้วปิด ประตูอบบ้านคุณไปนั่งหน้าบ้านครับ รอจนธูปนั้นหมดเลย จนควันดับหมดครับ อันนี้แปลว่าพิธีอบบ้านนั้นเสร็จ แต่พิธีอบบ้านจะเสร็จได้มีพิธีดีที่สุดก็คือ ปากเราจะเป็นคนเหนี่ยวนำสิ่งที่ดี พอควันธูปหมดเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไปคำแรกบ้านนี้เต็มไปด้วยเงินเต็มไปด้วยทองเต็มไปด้วยความสำเร็จ ซ้ายมือหรือขวามือที่คุณมองเห็น เป็นตำแหน่งอะไรพูดไปหมดว่านั้นเป็นตำแหน่งเงินเป็นตำแหน่งทอง จากนี้ไปบ้านนี้ร่ำรวย นะฮะ มีเป็นมงคลทั้งบ้าน นี่คือล้างบ้านและอบบ้านง่ายๆนะวันหลังผมจะเอาโอกาส ใหม่ๆมาทำพิธีใหม่แล้วถ่ายทำให้คุณได้ดูบ้างแต่วันนี้บอกก่อนว่าสิบกุมภาพันธ์นี้จะมีโอกาสเปลี่ยนบ้านเน่าให้เป็นบ้านใหม่ บ้านคุณจะกลายเป็นบ้าน มีมงคล อยู่ก็เฮง นอนก็รวย ขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับ